ดวงชะตาของชาวมิถุนในเดือนมีนาคม จะเป็นอย่างไรในภาพรวม เรื่องชีวิตทั่วๆไป เรื่องสุขภาพ เรื่องลาภผล ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้เช่นกัน หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องราวของผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ ห้าเก้า วาสนาชะตาชีวิตของชาวมิถุนในเดือนมีนาคม ดวงดาวไปรวมกันอยู่ในภพเรือน เรื่องภารกิจ หน้าที่ความรับผิดชอบ เดือนนี้ชาวมิถุนอาจมีธุระปะปังเกี่ยวข้องสัมพันธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อ การเดินทาง การแก้ไขปัญหา เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องราวของคนใกล้ตัว เรื่องภารกิจในบ้าน ใครที่มีหน้าที่การงานทำ ช่วงนี้ถือว่าหลายอย่างจะมีเข้ามาทำให้ต้องจัดการจัดแจงชีวิตพอสมควร สำหรับผู้ที่อยู่บ้านเฉยๆ เดือนนี้ถือว่าภารกิจในบ้านในครัวเรือนมีให้ทำหลายสิ่ง บางครั้งส่งผลให้เราหยิบจับทำนู่นนี่อยู่ตลอดเวลา มีไอเดีย มีโครงการอยากทำนู่นนี่ ทำให้ชาวมิถุนอยู่ไม่ค่อยนิ่งในเดือนมีนาคม ดาวหลายดวงไปรวมกัน มีทั้งดาวที่ส่งเสริม ช่วงนี้ชาวมิถุนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องคนต่างวัย ไม่ว่าจะเรื่องลูกหลาน เรื่องบริวาร ภาระดูแล เรื่องสัตว์เลี้ยง ชาวมิถุนมักสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ เป็นเรื่องราวของการเก็บเนื้อเก็บตัว บางช่วงอยากอยู่เงียบๆ อยู่กับภารกิจ ความชอบ งานอดิเรก หรือสิ่งที่เราสนใจ และบางช่วงก็จะมีโอกาสออกงานสังคม เนื่องจากดาวอีกกลุ่มหนึ่งก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเพื่อน เรื่องสังคม อาจหมายถึงการเข้าร่วมงานทางศาสนา มีงานต่างๆที่รับเชิญ เราต้องไปเกี่ยวข้อง หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับงานบุญ งานบวช งานแต่ง งานที่รวมตัวคนเยอะๆ หรือช่วงนี้ชาวมิถุนอาจมีโอกาสได้พบปะเพื่อน สังคมที่ห่างหายกันไปนาน ชาวมิถุนบางท่านอาจมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เช่นเดินทางระยะสั้น เดินทางใกล้ๆ หรือบางท่านเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เป็นได้ เป็นช่วงเวลาที่ดาวรับผล ทับตัวตน ชาวมิถุนช่วงนี้จึงมีลาภผล ในแบบเก็บเล็กผสมน้อย การเงินการทองมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะคนต่างวัย ไม่ว่าเด็กกว่าหรือแก่กว่าก็ได้ ชาวมิถุนอาจมีโชคดี โชคเฮง เช่นบางวันค้าขายดี ลงทุนน้อยได้กำไรมาก มีลาภผลเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เป็นช่วงที่ชาวมิถุน ต้องออกแรงออกกำลัง ขยับแข้งขยับขา ยืดเส้นยืดสาย ถึงจะเสริมดวงชะตาในเรื่องโชคลาภ เรื่องเงินทองของชาวมิถุน เดือนนี้ถือว่าใครที่มีภารกิจหน้าที่การงานยังทำงานรับผิดชอบอยู่ จะหาเงินได้มากจากเรื่องงาน มีงานเข้ามาหลายด้าน บางอย่างรีบ บางอย่างด่วน บางอย่างไม่คาดคิด ใครที่อยู่บ้านเฉยๆ ช่วงนี้การเงินก็อาจได้มาจากเรื่องลูกๆ หลานๆ เด็กๆ หรือคนต่างวัย หรือช่วยหยิบจับการงานบางอย่างที่พอทำได้ ก็ได้รับเงินพิเศษเข้ามา ชาวมิถุนในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับตัวตน เนื่องจากดาวประจำตัวจะไปเจอคู่ศัตรู ดังนั้นเรื่องราวทางการพูดการสื่อสาร ช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ในเชิงที่ว่าจำผิดผิดถูกถูก สับสนข้อมูล นัดหมายอย่างหนึ่งก็จำผิดไปอีกอย่างหนึ่ง รวมทั้งช่วงเวลานี้ ติดต่อสื่อสารประสานงานอะไร ก็ดูเหมือนต้องรอคอย เป็นช่วงเวลาที่เรื่องการนัดหมายต่างๆ ระวังเลทเลื่อน ล่าช้า เพราะดาวประจำตัวของชาวมิถุน ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนัก เป็นช่วงเวลาที่เรื่องไหวพริบปฏิภาณการคิดอ่าน จะเชื่องช้าหน่อย เนื่องจากอิทธิพลของดวงดาว ดังนั้นช่วงนี้หากคิดช้า คิดไม่ออก หรือมีปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหา ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เป็นช่วงที่เรื่องราวในบ้านในครัวเรือน ก็อาจมีเรื่องราวให้แก้ไขปัญหา บางก็ซ่อมแซม ของข้าวบางอย่างหมดอายุ ต้องเปลี่ยน ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวัง เดินเหินไปในที่ต่างๆ ดูรถราให้ดี เป็นช่วงที่เรื่องราวทางความคิดของชาวมิถุนถูกกระตุ้นด้วยดวงดาว บางครั้งจึงมีลักษณะต้องคิดต้องวางแผน บางคนเข้าขั้นคิดมาก คิดฟุ้งซ่าน เนื่องจากดาวคู่ธาตุไปอยู่ในเรื่องความคิด หากใช้ไปในเชิงสร้างสรรค์ก็ส่งผลดี หากคิดเรื่อยเปื่อยก็อาจจะทำให้ควบคุมความคิดได้ยาก เป็นช่วงที่เรื่องความรักความหวังดี แบกรับในบ้านในครัวเรือน เป็นห่วงคนอื่นๆ อาจทำให้ชาวมิถุนมีรายจ่ายขึ้นมา เช่นเรื่องลูกหลาน ภาระอุปการะ ส่งเสียเลี้ยงดู หรืออดช่วยเหลือไม่ได้ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้ ถือว่าเอาตามสมควรไม่ต้องทุ่มเทมาก เนื่องจากดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคาดคะเน คาดเดา มีลักษณะคลาดเคลื่อนง่าย จึงออกไปทางเฉียดซะมากกว่า นอกจากนี้โชคลาภบางอย่างของชาวมิถุนอาจมาจากเรื่องราวที่ไม่ได้คาดหวัง เช่นการได้ข้าวของศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ได้ของฝาก มีโชคจากเรื่องอาหารการกิน ของใช้ของสวยงาม ได้ซื้อข้าวของที่อยากได้ในราคาถูก เป็นช่วงเดือนที่มีหลากหลายเรื่องราวสำหรับชาวมิถุน ดีบ้าง แก้ปัญหาบ้าง ขอให้ชาวมิถุนมีโชคลาภตามวาสนาของแต่ละท่าน สมหวังทุกประการในสิ่งที่รอคอย แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมิถุนในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ